ต้อนรับเข้าสู่ทันโลกเดลี่นะคะ อยู่กับดิฉันจอยชื่นจิตเช่นเคยค่ะ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับอิหร่านกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเป็นรายวัน หลังจากที่สหรัฐโดดเข้ามาร่วมวงในการโจมตีอิหร่าน แน่นอนอิหร่านก็ไม่อยู่เฉยมีการตอบโต้กลับไป แต่ก็ต้องบอกว่าการตอบโต้ของอิหร่านเบากว่าที่หลายคนคาดการเอาไว้นะคะ ไม่ได้นำมาซึ่งความเสียหายหรือว่าส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดขณะเดียวกันทรัมป์ยังออกมาบอกด้วยนะคะว่าณตอนนี้คู่กรณีก็คืออิหร่านกับอิสราเอลเขาตกลงหยุดยิงกันได้แล้ว แต่นี่คือการประกาศฝ่ายเดียวเท่านั้นจากทรัมป์โพสต์ใน Truth Social ทางอิหร่านกับอิสราเอลยังไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะคะ เราดูโพสต์ของทรัมป์กันก่อนค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดวันนี้ตามเวลาบ้านเรา ทรัมป์ประกาศผ่าน Truth Social นะคะว่าอิสราเอลและอิหร่านได้ตกลงยุดได้ตกลงหยุดยิงกันโดยสมบูรณ์เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง เริ่มมีผลบังคับใช้ในอีก หก ชั่วโมงข้างหน้า ถ้าตีเป็นเวลาบ้านเราก็จะช่วงใกล้ๆกับเที่ยงนะคะ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายยุติปฏิบัติการทางทหารของตัวเอง ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปเมื่อผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะถือว่าสงครามสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ และทรัมป์ก็ยังตั้งความหวังว่านี่จะกลายเป็นข้อตกลงหยุดยิงแบบถาวรค่ะทรัมป์เขายังเรียกการโจมตีตอบโต้ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านว่าเป็นสงคราม สิบสอง วัน โดยบอกว่านี่คือสงครามที่อาจจะยืดเยื้อออกไปอีกหลายปี และอาจจะทำลายตะวันออกกลางทั้งหมด แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้น และจะไม่มีวันเกิดขึ้นค่ะ สื่อสหรัฐรายงานอ้างเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจานะคะว่านายกรัฐมนตรีของกาตาร์มีบทบาทสำคัญ ในการช่วยให้เกิดการหยุดยิงครั้ง
ما يسمى
นี้
ما أطلقت عليه قطر gate.
ภายหลังจากที่ อิหร่าน ยิงขีปนาวุธ
ال gate إحنا ما ما نعرفه الا بوتر جيت، يعني ما ما عرفنا عن شيء اسمه قطر gate.
ใส่ฐานทัพสหรัฐใน กรุงโดฮาเมื่อ คืนวันจันทร์ที่ ผ่านมา
اللي
ส่วนสำนักข่าวซี
المسميات البروباغندا الصحفية هذه.
บี เอสของ สหรัฐค่ะ รายงานอ้างอิงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวที่ยืนยันว่าทั้งอิสราเอลและอิหร่านตกลงหยุดยิงกันได้แล้ว หลังจากทรัมป์ต่อสายพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลด้วยตัวเอง ซึ่งทางอิสราเอลเขายอมที่จะหยุดยิง ถ้าไม่ถูกโจมตีเพิ่มเติมจากอิหร่านส่วนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่าน ตอนนี้ก็มีการยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเตหะรานตกลงหยุดยิงแล้วเช่นเดียวกัน ซึ่งในช่วงแรกทั้งอิสราเอลและอิหร่านยังไม่ได้ออกมาตอบรับใดๆ สื่อหลายสำนักของอิหร่านรวมไปถึงสื่อทางการรายงานเพียงแค่ว่านี่เป็นคำกล่าวอ้างของทรัมป์สอดคล้องกับอับบาส อารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านที่โพสต์ใน X ค่ะ ปฏิเสธว่ายังไม่ได้บรรลุข้อตกลงใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดยิงหรือว่าการยุติปฏิบัติการทางทหาร พร้อมกับบอกว่ารัฐบาลเตหะราน พร้อมจะหยุดการโจมตีถ้าอิสราเอลทำเช่นเดียวกัน ส่วนการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับการยุติปฏิบัติการทางทหารของอิหร่านจะมีขึ้นหลังจากนั้น อารักชีขีดเส้นใต้นะคะว่าอิสราเอลจะต้องยุติการโจมตีภายในเวลา สี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น อย่างไรก็ตามหลังจากที่พ้นเส้นตายดังกล่าวก็ยังมีรายงานค่ะว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นในหลายเมืองของอิหร่าน ไม่ว่าจะเป็นที่เตหร่าน เมืองคารัชที่อยู่ใกล้เคียง รวมไปถึงเมืองแรช ขณะที่สื่ออิหร่านหลายสำนักก็รายงานว่ามีการเปิดใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศในกรุงเตหร่านหลังจากเกิดระเบิดขึ้น ส่วนทางกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ระบุว่าตรวจพบว่ามีการยิงขีปนาวุธอย่างน้อย สี่ ระลอกจากอิหร่าน ระบบป้องกันภัยทางอากาศก็ต้องทำงานนะคะเพื่อสกัดเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุโจมตีไม่ต่ำกว่า สาม คน แต่ว่าในเวลาต่อมาสถานีโทรทัศน์ ไอ อาร์ ไอ เอ็น เอ็น ของทางการอิหร่านประกาศเรื่องข้อตกลงหยุดยิง แต่ระบุว่าทรัมป์เป็นฝ่ายร้องขอให้หยุดยิงเอง หลังจากอิหร่านประสบความสำเร็จในการโจมตีฐานทัพสหรัฐในกาตาร์ค่ะ สำหรับฐานทัพที่ตกเป็นเป้าล้างแค้นของอิหร่าน เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา คือฐานทัพอากาศอัลเดอิด ซึ่งนี่คือฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐในตะวันออกกลางรายงานบอกว่าอิหร่านแจ้งให้ทางการกาตาร์และสหรัฐทราบล่วงหน้าก่อนที่จะลงมือนะคะ เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตในฝั่งสหรัฐ ขณะที่กาตาร์ก็ยืนยันว่าขีปนาวุธทั้งหมดถูกสกัดเอาไว้ได้ รายงานจากสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เขาวิเคราะห์ว่าการตอบโต้ของอิหร่านต่อการโจมตีของสหรัฐ ดูเหมือนว่าจะถูกออกแบบมาเพื่อลดระดับความรุนแรงมากกว่าจะยกระดับความขัดแย้ง เพราะว่าฐานทัพได้รับการอพยพล่วงหน้าหลายวัน และสภาพแวดล้อมทั้งหมดนะคะ ก็เอื้อต่อการยิงตอบโต้ของอิหร่าน หลังเหตุโจมตีฐานทัพยังมีรายงานค่ะว่าหลายชาติในตะวันออกกลาง ต่างประกาศปิดน่านฟ้าเป็นการชั่วคราว ทำให้บรรดาสายการบินต้องเร่งยกเลิกเที่ยวบิน หรือว่าปรับเปลี่ยนเส้นทางเป็นการเร่งด่วนนะคะ แต่ว่าล่าสุดหลายๆประเทศ เช่นบาเรน คูเวต และกาตาร์กลับมาเปิดน่านฟ้าตามปกติแล้ว โดยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สกลับมาให้บริการเที่ยวบินตามปกติอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็อาจจะยังมีบางเที่ยวบินที่ delay ค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนเรื่องของข้อตกลงหยุดยิง แต่ว่าราคาน้ำมันตอนนี้ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่อิหร่านโจมตีฐานทัพสหรัฐในกาตาร์และยังคงปรับลดอย่างต่อเนื่อง หลังจากนักลงทุนเขาเริ่มคลายความกังวล เกี่ยวกับแนวโน้มที่อิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันดิบมากกว่า หนึ่งในห้าของโลก โดยราคาสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากอิหร่านโจมตีฐานทัพนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการลดลงที่รุนแรงที่สุดในรอบเกือบ สาม ปี ทำให้ราคาน้ำมันในตอนนี้ต่ำกว่าราคาเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน หรือว่า หนึ่ง วันก่อนที่อิสราเอลจะเปิดฉากโจมตีอิหร่าน นักวิเคราะห์มองว่านี่อาจจะเป็นทางเลือกที่เลวร้ายน้อยกว่า และไม่น่าเป็นไปได้ที่อิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุสแล้วค่ะ เพราะว่าเป้าหมายสำคัญของอิหร่านน่าจะเป็นเป้าหมายทางทหารของสหรัฐ ไม่ก็เป็นเป้าหมายพลเรือนในอิสราเอลมากกว่า ส่วนตลาดหุ้นเอเชียทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้และออสเตรีย ขออภัยออสเตรเลีย พร้อมใจกันปรับขึ้นนะคะ ขานรับสถานการณ์ในตะวันออกกลาง นักวิเคราะห์มองว่าการเดิมพันของทรัมป์ด้วยการนำสหรัฐเข้าร่วมวิกฤตความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านถือว่าได้ผล แต่ยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับทรัมป์หลังการประกาศหยุดยิงก็คือการขัดขวางไม่ให้อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แม้ทำเนียบขาวจะอ้างว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกทำลายจนหมดสิ้นแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะคะ จนกว่าอิหร่านจะอนุญาตให้ผู้สังเกตการลงพื้นที่ค่ะ และล่าสุดนะคะ อัปเดตออกมาจากทางรัฐบาลอิสราเอลนะคะ ออกมาประกาศยอมรับข้อตกลงหยุดยิงแล้ว โดยเปิดเผยว่า อิสราเอลได้บรรลุเป้าหมายในการกำจัดภัยคุกคามจากนิวเคลียร์และขีปนาวุธของอิหร่านแล้วนะคะ นี่คือความเคลื่อนไหวของอิสราเอล ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับว่าจะไม่มีการโจมตีเพิ่มเติม อิหร่านก็คงจะไม่มีการโจมตีเพิ่มเติมด้วย ส่วนทางทรัมป์ค่ะ ช่วงนี้เช็คโซเชียลมีเดียเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าล่าสุดมีการโพสต์ผ่านทาง Truth Social อีกครั้ง ยืนยันว่าข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้แล้ว แล้วก็เรียกร้องให้ทั้งอิหร่านแล้วก็อิสราเอลกรุณาอย่าละเมิดข้อตกลงนี้ด้วยนะคะ ติดตามกันรายวันจริงๆสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่บอกไปมันมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะนะคะ ทั่วโลกจับตาดู เพราะว่าก่อนหน้านี้เกรงว่าสถานการณ์จะลุกลามบานปลาย เราเห็นท่าทีฝ่ายพันธมิตรของหลายๆประเทศที่ออกมาเคลื่อนไหว วันนี้เรามาดูสองประเทศที่สำคัญนั่นก็คือรัสเซียรวมไปถึงจีนนะคะว่ามีท่าทีต่อความขัดแย้งครั้งนี้ยังไงบ้างค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย รวมไปถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เพิ่งจะหารือทางโทรศัพท์เกี่ยวกับความขัดแย้งล่าสุดระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน สองผู้นำเขาประกาศจุดยืนประณามการกระทำของอิสราเอล แล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์ในปัจจุบัน รวมไปถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้กำลังค่ะ
以色列发动对伊朗的军事行动后，中方开展了积极的外交行动，同包括伊朗、以色列在内的各方保持沟通，推动紧张局势尽快降温，防止地区陷入更大动荡。昨天，习近平主席在同普京总统通话时，就当前事态提出四点主张，系统阐明了中方有关立场。
武力不是解决国际争端的正确方式，地区局势升温不符合国际社会共同利益。当务之急是携手推动停火止战。中方愿继续同地区国家和国际社会一道努力，为尽快恢复中东地区和平稳定发挥建设性作用。
จุดยืนของสองชาติมหาอำนาจแตกต่างลิบลับกับจุดยืนของรัฐบาลสหรัฐนะคะที่ทรัมป์ประกาศความสำเร็จ
Destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and
ในปฏิบัติการ Midnight Hammer ที่สามารถ
a stop to the nuclear threat
ถล่ม ฐานที่ตั้งอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านได้
posed by the world's number one state sponsor of terror.
แบบไม่เหลือซาก ซึ่งถือเป็นการฉีก แนวนโยบายต่างประเทศแบบโดดเดี่ยว
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular
และเปิดฉากการแทรกแซงทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี
military success.
ในการประชุมฉุกเฉินของคณะมนตรี
Iran's key nuclear enrichment
ความมั่นคงแห่ง
Iran has long obfuscated its nuclear weapons program
สหประชาชาติเมื่ออาทิตย์ ที่ผ่านมา รัสเซียกับจีนก็ได้เสนอให้ที่ประชุม
and stonewalled good faith efforts in recent negotiations.
รับรองมติ ที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในตะวันออกกลางโดยทันทีและไม่มีเงื่อนไข
Madam President, the time finally came
รวมถึง ประณามการโจมตีที่ ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านแต่ไม่ได้ระบุชื่ออิสราเอลหรือว่า
for the United States in the defense of its ally and in the defense of our own citizens and interests.
สหรัฐโดยตรง
I now give the floor to the representative
ในส่วนของรัสเซียนะคะ ปมขัดแย้งล่าสุดในตะวันออกกลางดูจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่สร้างความหนักใจให้ไม่น้อยค่ะ
of the Islamic Republic.
นับตั้งแต่การล่มสลายของระบอบอาซาดในซีเรียเมื่อปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงมองหาข้อดีแล้วก็โอกาสที่รัสเซียจะได้รับจากวิกฤตนี้ หนึ่งในนั้นคือราคาน้ำมันโลกที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องที่อิหร่านพิจารณาปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นถือว่าจะเป็นผลดีกับรัสเซียที่พึ่งพารายได้จากการขายน้ำมันในการทำสงครามกับยูเครน อันดับสองคือวิกฤตในตะวันออกกลางช่วยดึงความสนใจของประชาคมโลกจากสงครามรัสเซียยูเครน สื่อรัสเซียถึงขั้นพาดหัวข่าวเลยนะคะว่าเคียฟถูกลืมแล้ว ในขณะที่ถ้าข้อเสนอในการเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยของรัสเซียได้รับการตอบสนอง รัสเซียก็จะมีภาพลักษณ์ในฐานะเป็นผู้เล่นหลักในตะวันออกกลาง และยังกลายเป็นผู้สร้างสันติภาพในตะวันออกกลาง ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีชนักติดหลังจากการไปรุกรานยูเครนก็ตาม และรัสเซียเขารู้ดีค่ะว่าปฏิบัติการ Rising Lion ของอิสราเอลยืดเยื้อและความขัดแย้งยิ่งขยายวงกว้าง ถ้าเป็นแบบนั้นรัสเซียเองก็จะเป็นฝ่ายที่จะต้องแบกรับความเสี่ยงและอาจจะต้องสูญเสียเช่นเดียวกันนะคะ ในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ค่ะเขามองว่าการที่รัฐบาลมอสโกไม่สามารถปกป้องอิหร่านได้ถึงแม้ว่าทั้งสองประเทศจะเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กันมีการลงนามครั้งล่าสุด ห้า เดือนที่แล้ว แสดงให้เห็นชัดเจนนะคะว่าสิ่งที่รัสเซียจะทำในการช่วยเหลือพันธมิตรอย่างอิหร่านคือแค่การออกมาประณามเหตุการณ์การโจมตีที่เกิดขึ้นไม่มีทางที่รัสเซียจะส่งทหารเข้าร่วมอย่างแน่นอนค่ะ สองชาตินี้นะคะเขาเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์และทางเศรษฐกิจกันมายาวนาน ผู้นำของทั้งสองชาติเพิ่งจะลงนามสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ครอบคลุมไปถึงความร่วมมือทางการทหารพลังงานเศรษฐกิจแล้วก็อื่นๆ แต่จากการยืนยันของปูตินในงาน International Economic Forum ที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ซึ่งเปรียบได้กับการประชุมดาวอสของรัสเซีย สะท้อนว่านั่นไม่ใช่สนธิสัญญาพันธมิตรทางทหาร หมายความว่ารัสเซียไม่ได้มีหน้าที่จะเข้าไปช่วยปกป้องถ้าอิหร่านถูกรุกราน และที่สำคัญก็คืออิหร่านไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากรัสเซียด้วยค่ะ
Знаете, мы когда-то э, предлагали э, нашим иранским друзьям э, поработать в, в области системы ПВО. Ну, так большого интереса тогда партнеры не проявили, ну и все. Что касается договора, о котором сказали, о стратегическом партнерстве, там нет статей, связанных с оборонной сферой. Это второе. А третье, нас, наши иранские друзья об этом и не просят. Так что практически нечего обсуждать.
และในช่วง หก เดือนที่ผ่านมารัฐบาลมอสโกเพิ่งจะสูญเสียพันธมิตรคนสำคัญในตะวันออกกลางไปนะคะ ก็คืออดีตประธานาธิบดีบาชาร์ อัสซาดของซีเรีย ที่ถูกโค่นล้มในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ตอนนี้กำลังลี้ภัยอยู่ในรัสเซีย เมื่อพูดถึงโอกาสที่การโจมตีของอิสราเอล และสหรัฐอาจจะทำให้
Наша позиция в отношении происходящих событий хорошо известна.
เกิดการเปลี่ยนแปลงระบอบในอิหร่าน
Она ясно изложена, артикулирована Министерством иностранных дел
นี่คือหนึ่งในข้อกังวลของรัสเซียนะคะ ว่าพวกเขา อาจจะต้องสูญ
от имени России и,
เสียพันธมิตรในภูมิภาคไปอีกหนึ่งชาติ
э, вы знаете, о позиции,
และล่าสุดเมื่อวานนี้
которую мы заняли и в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций.
อับบาส อา รักชีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านก็ได้เดินทางเยือนกรุงมอสโก แล้วก็ได้เข้าหารือในประเด็นสำคัญกับปูตินด้วยค่ะ
Не спровоцировали абсолютно агрессию против.
นี่คือท่าที ของรัสเซียที่เราได้เห็นนะคะ ส่วนฝั่งจีนค่ะ วางตัวไม่แตกต่างจากรัสเซียเหมือนกันนะคะ ก็คือพยายามจะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้น แต่ว่าในมุมของนักวิเคราะห์เขามองว่าที่จีนต้องออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะ มากกว่าอยากจะทำให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคนี้ก็ตะก็ได้นะคะ โดยนักวิเคราะห์เขามองแบบนี้ค่ะว่าจีนเรียกร้องให้เกิดสันติภาพ เนื่องจากมีปัจจัย ที่จีนยังคงต้องพึ่งพาน้ำมันราคาถูกจากอิหร่าน จีนเขาซื้อน้ำมันเกือบทั้งหมดที่อิหร่านส่งออก และถือเป็นผู้นำเข้าน้ำมันดิบที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสรายใหญ่ที่สุด นอกจากนี้ยังเป็น ความเป็นหุ้นส่วนของสองประเทศรวมถึงปัจจัยที่จีนมองว่าอิหร่านคือพันธมิตรที่ช่วยคานอำนาจของสหรัฐในตะวันออกกลาง ขณะที่ ต้องเผชิญมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐและชาติตะวันตก ก็เพิ่มโอกาสให้บริษัทจีนเข้าไปลงทุนในอิหร่าน ดังนั้นชะตากรรมของรัฐบาลอิหร่านและความขัดแย้งที่กำลังขยายวง จึงอยู่ในความสนใจของจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ สำหรับจีนนะคะมีสายสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งกับอิหร่าน สามารถให้การสนับสนุนทางการทูตจัดหาชิ้นส่วนขีปนาวุธ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ รวมไปถึงเครื่องบินรบใหม่ๆตามที่อิหร่านต้องการ แต่ผู้สังเกตการเชื่อว่าการแทรกแซงของจีนอาจจะยังไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากค่ะ เพราะว่าจีนมีอิทธิพลค่อนข้างจำกัดต่ออีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญก็คืออิสราเอล แม้ว่าจีนจะเลือกข้างอิหร่านอย่างชัดเจน แต่จีนก็คงไม่เสี่ยงเข้าไปร่วมวงเพื่อช่วยอิหร่าน โดยเฉพาะความช่วยเหลือทางทหาร เพราะถ้าทำอย่างนั้นแน่นอนนะคะ จะมีปัญหากับสหรัฐอเมริกา และจะทำให้จีนเสี่ยงโดนสหรัฐคว่ำบาตรในขณะที่ประเด็นสงครามภาษีตอนนี้ก็ยังไม่ได้คลี่คลายไป ขณะเดียวกันยังกระทบกับจุดยืนของจีนที่ต้องรักษา ต้องการจะรักษาความเป็นกลางในภูมิภาคนี้ แต่ว่าสถานการณ์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ถือว่าตึงเครียดขึ้น และยังมีเรื่องของการปิดช่องแคบฮอร์มุสเข้ามาเป็นเดิมพัน เรื่องนี้แอนเดรีย กิเซลี อาจารย์ด้านการเมืองระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัย เอ็กซิเตอร์ ชี้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับการทูตจีน เพราะถ้าจีนขยับมากเกินไปก็จะต้องถูกดึงเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งระดับภูมิภาคที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลปักกิ่งต้องการ ขณะที่เครก ซิงเกิลตัน นักวิจัยอาวุโสเรื่องจีนจากมูลนิธิเพื่อการปกป้องประชาธิปไตย ซึ่งเป็นกลุ่มนักวิจัยที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดของสหรัฐ ที่มุ่งเน้นศึกษาด้านนโยบายต่างประเทศ และประเด็นด้านความมั่นคงแห่งชาติบอกว่า นี่คือปัญหาใหญ่ของจีนค่ะ การที่จีนไม่สามารถต่อรองหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นว่าจีนยังไม่มีอำนาจต่อรองที่มากพอในวิกฤตอิสราเอลอิหร่าน ซึ่งจีนก็ไม่อยากจะให้โลกรับรู้ถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ที่จริงหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน ได้ต่อสายคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลและอิหร่านตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะคะที่เกิดการปะทะ โดยเสนอตัวจะเข้ามามีบทบาทในการยุติความขัดแย้ง สอดคล้องกับท่าทีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เรียกร้องให้เร่งลดระดับความตึงเครียดโดยด่วน
王毅主任同。
และยืนยันว่าจีนพร้อมทำงานกับทุกภาคส่วน เพื่อมีบทบาทอย่างสร้างสรรค์ในการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในตะวันออกกลาง ถ้าเรากลับย้อนกลับไปนะคะ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว จีนมีบทบาทในการช่วยผลักดันข้อตกลงยุติความขัดแย้งระหว่างกลุ่มฮามาสและฟาตา ซึ่งเป็นสองคู่กรณีในฉนวนกาซาส่วนปี สองพั พันยี่สิบสาม จีนยังมีส่วนช่วยผลักดันให้ซาอุดิอาระเบียและอิหร่านฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน โดยทำหน้าที่ร่วมกับอิรักโอมาน แบบไม่ต้องพึ่งการแทรกแซงโดยตรงจากสหรัฐหรือว่ายุโรป ความเคลื่อนไหวของจีนในวิกฤตความขัดแย้งระลอกนี้ เป็นวิธีปฏิบัติที่คุ้นชินกันดีในทางการทูตของจีน ก็คือมุ่งสร้างสันติภาพเสนอเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย โดยไม่มีการผูกมัดนะคะว่าจะเข้ามาแทรกแซงโดยตรง ซึ่งจากความขัดแย้งในอดีต ทั้งที่ซีเรียและเยเมน จีนเองก็มีจุดยืนในลักษณะเช่นเดียวกันแบบนี้ค่ะ อาจารย์กิเซลี่จากมหาวิทยาลัยเอ็กซิเตอร์อธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเป็นสงครามที่ทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อมรับมือมานานหลายทศวรรษแล้ว เขาเชื่อว่านี่คือศึกที่ชี้วัดความเป็นความตายของชาติ และทั้งคู่ก็ไม่ได้พึ่งพาจีน จนถึงขั้นที่จะช่วยให้จีนนำมาเป็นไพ่ต่อรองให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยุติความเคลื่อนไหวได้ เพราะว่าจีนไม่เหมือนสหรัฐนะคะ ที่จะสามารถปรามอิสราเอลได้ด้วยการถอนการสนับสนุน ซุนเต๋อกังศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฟูตันในเซี่ยงไฮ้และผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาตะวันออกกลางมองว่าอิสราเอลยังคงไม่พร้อมจะรับข้อเสนอไกล่เกลี่ยของจีน และยังคงยึดมั่นในเป้าหมายที่จะทำลายฐานนิวเคลียร์และเปลี่ยนระบอบการปกครองในอิหร่านต่อไป สิ่งที่จีนทำได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือการออกแถลงการเรียกร้อง แต่ก็ไม่สามารถบังคับให้สองฝ่ายทำตามได้อยู่ดีนะคะ จีนก็เลยยึดกลยุทธ์แบบตั้งรับคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และหวังว่ารัฐบาลอิหร่านจะยังอยู่ต่อไปได้ ในขณะเดียวกันก็เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเอาไว้ นั่นก็คืออิหร่านในยุคที่ไร้อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุด ถ้าเกิดเขาถูกอิสราเอลลอบสังหารค่ะ